สวัสดีครับ สวัสดีวันหยุดครับ วันหยุดวันอาทิตย์วันนี้ก็พามาเบิ่งเกษตรหน้าบ้านพักนี่นะครับ เกษตรปลูกแตงเลี้ยงไก่ไข่ เลี้ยงไก่ไข่ลูกไก่ไข่อยู่สิบตัวนะครับ แตงกวา มีหลากหลายสายพันธุ์ครับ นี่เป็นพันธุ์สีเขียว อันนี้เป็นแตงเล็กครับ นี่เป็นแตงเล็ก แตงแตงกวา อันนี้เป็นแตงล้าน แตงล้านเนี่ย แตงล้าน นี่ครับ นี่พันธุ์สีเขียว ลูกก็ นี่ครับ ลูกกำลังใหญ่ครับยังพันเก็บครับพันใหญ่เต็มที่นี่ครับ ต้องเอาเชือกผูกไว้ครับ เพราะถ้าเกิดว่าบ่เอาเชือกผูกไว้ ต้นเขาหักครับนี่ครับ เขาหักรับน้ำหนักลูกมันบ่ไหวลูกมันค่อนข้างหนักไปหน่อย แล้วก็มีพันธุ์สีขาวกับปลูกปลูกปนๆกันครับอันนี้สีขาว สีขาวกับลูกค่อนข้างใหญ่นะครับ สีขาวนี่ กำลังสิออกลูก สีเขียวนี่กำลังสิออกครับ สีเขียว ลูกนี่ครับ กำลังสิออกลูกหลายอยู่ครับนี่ นี่ลูกเล็กนี่ลูกใหญ่ครับ ลูกนี้ก็ต้องเอา อย่างค้ำไว้ลูกนี้นี่ครับ กำลังจะออกลูกกำลังจะโตนะครับกำลังจะออกลูก นี่ก็กำลังสีใหญ่ครับ นี่ก็ใหญ่แล้วแต่ว่าพร้อมเก็บ นี่ครับ ปลูกปนๆกันไปครับทั้งสีเขียวสีขาว นี่ครับนี่สีเขียว สีเขียวนี่ก็ สีเขียวนี่ก็ได้ ครับพร้อมเก็บ นี่ครับกำลังสีออกลูก ต้องเอาเชือกมัดไว้ เดี๋ยวเขาสี เชือกสีขาดครับ เชือกสีขาด อันนี้ก็เป็นพันธุ์แตงกวาลูกเล็กครับนี่ ลูกเล็กอันนี้ก็พร้อมเก็บ นี่ครับ พร้อมเก็บ นี่ นี่เป็นพันธุ์ลูกเล็ก เป็นแตงกวาเป็นแตงลาน ลูกพอสมควร ครับ กำลังจะออกลูก ตั้งใจเก็บได้ครับนี่ ลูกลูกน้อยนี่ค่อนข้างค่อนข้าง ดกอยู่ครับ นี่ก็ลูกเล็กยาว ครับ นี่ครับ เอาไก่ไก่อยู่ในนี่นะครับไก่หน่อยเดี๋ยวจะปล่อยไก่ด้วย แล้วก็สิมาเฮ็ด อ่า ข้างให้ ฟักทองเงือกสองสองใจครับพอดี สิเอาถุงห่อพร้อมมันเป็นแมงครับ แมงเจาะมันอาจจะได้กินนี่ก็ แตงกวา ลูกค่อนข้างใหญ่อยู่มันเต็มที่ไปเลย นี่ครับ ปลูกเล่นๆหัวๆไปครับพามาเบิ่ง ลูกหนึ่ง แถวหนึ่งครับ นี่ก็เป็นอีก เครือหนึ่งครับแถวหนึ่ง นั่นก็เป็นแตงกวากำลังออกลูก ลูกน้อย ลูกใหญ่ ใหญ่จักหน่อยล่ะใหญ่จักหน่อยแล้วก็ โอ้กำลังสิใหญ่ฝั่งพุ่นอีกสองหน่วย เดี๋ยวมื้อนี้ก็สิเก็บนะครับฝั่งพุ่นสองหน่วย เก็บไว้ก็หลายแล้วมื้อนี้ว่าสิไปฝากจักสิไปฝากไผครับ ไผอยากได้อยากกินก็เข้ามาเอาครับ แจกฟรีบ่ได้ขายหรอกครับ ห้าบาทสิบบาทบ่ขายครับแจก กันกินดีกว่าน้ำใจดีกว่าครับ เป็นเป็นน้ำใจดีกว่าครับ กำลังสิใหญ่หลายลูกอยู่ ล่างนี่ก็ ครับกำลังสิใหญ่ลูกนี้ก็ใหญ่แมงวันทองมักมาตอมครับนี่ ลูกนี้ก็ ใหญ่เติบแล้ว เดี๋ยวไปปล่อยไก่จักหน่อยครับ ปล่อยไก่จักหน่อย ปล่อยไก่ให้เขาออกมาหากิน ข้างนอกครับ หากินข้างนอก แล้วก็มาเก็บแตงกวาสักหน่อย มุมนี้ แตงกวา มุมฝั่งนี้ แตงกวา ถ้าอยากกินแตงกวาปลอดสารก็ เข้ามาเอาได้ครับเข้ามาเอาได้ เอาได้ขายครับข้าวโพดก็บ่ค่อยงามมันงำต้นไม้ หอยทากขึ้นแน่แตงกวาก็ได้ เครื่องหอยทากเครื่องหยัง นี่ก็พร้อมเก็บแล้วมื้อนี้ ลูกนี่สองลูกนี่ พร้อมเก็บแล้ว อีกลูกหนึ่ง แล้วก็สิไป มาปล่อยไก่ก่อนครับ อยากออกเราไก่ก็ได้ นี่เป็นฟักทองเงือกสองใจ แม่งจอเบิดครับ แม่งจอเบิด อีนออกมาละ อยากออกเด้ไก่ก็ได้ พร้อมออกอย่างเดียวไปละ ปล่อยว่าได้ไปละ หากินครับ ไปหากินแล่นลิดเลย หากินไปละ ฟักทองเงือกสองใจ เนี่ยพอแก่ก็ นี่ครับฟักทองเงือกสองใจ พอออกหน่วยออกดอกมากก็จั่งซี้ล่ะครับ แมงเจาะ เน่าสุดท้าย ครับ ต้องหาหยังคลุมไว้นี่ ลูกนี้พอได้อยู่ เถานี่ แมงเจาะไปเลยครับ ออกมาหน่วยหนึ่ง นี่หน่วยหนึ่ง แมงเจาะครับว่าสิเก็บไปทำพันธุ์ ฟักทองเงือกสองใจครับ เดี๋ยวพาไปเบิ่ง อ่า แปลงถั่วหลังบ้านครับ ถั่วหลังบ้าน ปลูกถั่วไปหลังบ้าน ก็บ่ค่อยมีคนมาเก็บ มันเหนียว ต้องต้มซุปนึ่งอย่างเดียว หลายอยู่ แต่ว่า รสชาติบ่ค่อยดีปานใดมันเหนียว ใครอยากสนใจอยากเอาไปตำมาหยังก็ เชิญมา เก็บเลยครับ เก็บเลย บ่เก็บก็ปล่อยไว้ให้แก่อยู่นี่แหละครับ ผมก็บ่ค่อยได้กินปานใด ถั่ว ถั่วค้าง ถั่วพุ่มบ่แม่นถั่วค้าง เริ่มแก่ เริ่มแก่หลายแล้ว มาเก็บเลยครับ ถั่ว ปลูกถั่วไปหลังบ้าน บ่ค่อยมีคนมา เก็บครับ มันเหนียว ถั่วค้าง ปล่อยเลยครับ